สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงธนู Elegy หรือก็คือคันธนูอันนี้เลยนะครับว่ามีดียังไงและมันเหมาะกับตัวอะไรบ้าง อย่างเช่น venti หรือเปล่านะฮะเพราะว่าจะมีบางคนที่บอกว่าเออมันก็ไม่ได้เหมาะกับ venti นี่พี่เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปเป็นจุดๆนะฮะว่ามันเหมาะยังไงและไม่เหมาะยังไงบ้างนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ stat ของธนูกันก่อนละกันนะครับ อย่างแรกเลยธนู Elegy for the End มี Base Attack สูงสุดอยู่ที่ 608 หน่วย ซึ่งจะเท่ากับ Amos Bow นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเราไม่สามารถเปรียบเทียบกับ Amos Bow ตรง damage ได้นะครับ เพราะ stat ขัดเกลาและ Attack ที่เป็น stat รองมันค่อนข้างแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าธนูนี้มันก็แรงเหมือนกับพวก Amos Bow หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ถัดมานะฮะ stat รองของธนูอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Energy Recharge ซึ่งมีสูงถึง 55.1%นะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้เทียบกันแบบเปล่าๆนะ ก็จะใกล้เคียงกับทางด้านของ Favonius Warbow ซึ่งจริงๆแล้วฮะ ถ้าเกิดผมอัพไป 90 มันสูงกว่าอยู่แล้วแหละ Favonius Warbow นะ แต่อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะฮะ ใกล้เคียงกัน ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบธนู Favonius Warbow หรือเล่น Favonius Warbow ให้กับ venti หรือว่าให้กับตัวละครใด ๆ อยู่แล้วนะฮะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นธนูนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดเราได้มานะครับ เพราะหนึ่งเลยก็คือ damage เสริมที่มากกว่าแน่นอนนะครับ และ Energy Recharge ที่พอๆกันเลย แต่ทางด้านของการขัดเกลานะครับ จะไม่เหมือนกับ Favonius Warbow ตรงที่แบบว่ามันไม่ได้เสริม Energy Recharge นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบปั้น Energy Recharge หรือว่าพอกับ Energy Recharge อยู่แล้วก็อาจจะมาเน้นที่ Damage แทนนะ ซึ่ง damage ตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือมันเสริมให้ตัวเองแค่อย่างเดียวนะฮะ ก็คือเพิ่มชำนาญธาตุ 60 หน่วยนะขัด 1 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ไอ้ตรงสีฟ้าๆนี่คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยธนูนี้นะครับ เมื่อทำการ hit through ด้วย elemental skill หรือ elemental burst หรือก็คือ E กับ Q ของตัวละครนั้นๆนะครับ จะทำการสะสม sigil หรือสะสม stack ก็ได้ ซึ่ง stack นะครับจะเห็นง่ายๆเลยเป็นแท่งฟ้าๆด้านข้างตัวละครนะครับ ซึ่ง stack อันนี้นะครับสามารถสะสมได้แม้ว่าตัวละครจะไม่อยู่บน field นะฮะ อย่างเช่นปล่อย ulti ของ venti ไป หรือกด skill venti ไปแล้วก็เปลี่ยนตัวไปเลยนะฮะ ก็สามารถสะสมได้เหมือนกัน และสามารถสะสมได้ stack ละ 0.2 วิเท่านั้นนะครับ ก็คือมันต้องมีระยะห่างกัน 0.2 วิถึงจะสะสมได้ stack ถัดไปนะครับ และสะสมได้มากสุดถึง 4 stack และพอสะสมครบ 4 stack แล้วนะครับ จะทำให้ตัวละครในปาร์ตี้ทุกตัวนะครับ ได้รับผล Millennial Movement หรือ Farewell Song นะฮะ ซึ่งจะทำให้ตัวละครนั้นเพิ่มชำนาญธาตุไป 100 หน่วยบวกกับ Attack ไปอีก 20%เป็นระยะเวลา 12 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill นี้จะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีหลังจากถูกใช้งานนะครับ หรือก็คือ gap เอาง่ายๆเรียกว่า gap ก็ได้ฮะ gap ประมาณ 8 วินะครับ ก็โอเคนะ ก็โอเค ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้แย่มาก ก็ถือว่าเป็น skill ที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เพราะหนึ่งเลยก็คือเพิ่ม Attack ให้ทีม 20%ไม่ได้แย่และไม่ได้ดีมาก แต่มีการเพิ่มชำนาญธาตุให้อีก 100 หน่วย 100 หน่วยก็ถือว่าเยอะนะฮะ เยอะอยู่พอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดพูดกันตามตรงนะฮะ ก็เกือบเกือบจะเท่ากับ Artifact ชิ้นหนึ่งเลยนะ Artifact ที่เป็น main ชำนาญธาตุเลยนะฮะ อันนี้เองก็น่าสนใจมากๆนะ เพราะหนึ่งเลยก็คือมันเป็นธนูออกแนว buff ให้ทีม ตีแรงขึ้น ชงธาตุแรงขึ้นอะไรก็ว่าไปนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากถ้าเกิดจะเอามาซับจริงๆนะฮะเป็นหนึ่งในธนูที่น่าสนใจมากๆ และจุดเด่นๆของธนูนี้เลยนะครับ ก็คือการที่ไม่ต้องเอาตัวละครนั้นๆ มายืนเก็บ stack ผมได้ทำการทดลองมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วมันสามารถเก็บ stack ได้โดยที่ไม่ต้องอยู่ในสนาม และ skill อย่างเช่นของ venti นะครับที่มีหลายฮิตนะ อย่างเช่น ulti ของ venti ฮะ สามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆ แม้กระทั่งตัวนกของ fischl เองเหมือนกัน ตราบใดที่ฮิตนั้นไม่ใช่ฮิตเดิมนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ฮิตเดิมนะ หรือก็คือมี cooldown อยู่ 0.2 วิเนี่ยแหละ อารมณ์แบบว่าถ้าเกิดมีมันกระจุกกระจุกกันอยู่ใช่ไหมครับ เราทำการแบบใช้ E ของ venti ไปหนึ่งครั้ง เราก็ไม่สามารถเก็บ stack ได้ทันทีทั้ง 4 stack เลยนะ เพราะว่า 1 คือมันจะติด cooldown 0.2 วินาทีตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถเก็บ stack จากมอนหมู่ได้ภายในทีเดียวนะครับ ยังไงมันก็ต้องรอประมาณ 0.8 วิขั้นต่ำนะครับ เพื่อที่จะสะสมให้ได้ครบ 4 stack ไม่ว่าจะเป็น skill dot หรือ damage over time ก็ทำงานได้ หรือแม้กระทั่ง skill ของตัวละครอะไรก็ได้ที่ทำ damage อะฮะได้หมดเลย เท่าที่ผมทดลองมานะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม Genshin Impact อยู่นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย The Hunt Shop ซึ่งทางร้านเองก็จดในนามบริษัทแล้วนะ ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วทางร้านเองก็ยังเติมในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกถูกกว่าเติมเองมากๆด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่ถ้าหากแค่นั้นยังไม่พอนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ด KappaBoi หรือว่าแจ้งว่ามาจากช่อง KappaBoi นะ ทางร้านเองก็จะมีส่วนลดให้เพิ่มอีกด้วยนะฮะ ทางร้านก็ใจดีมากๆ ในการลดราคาให้กับลูกค้าที่มาจากทางด้านช่องของผมนั่นเองเนาะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อได้เลยนะทางร้าน The Hunt Shop ใน Facebook นั่นเองเนาะ และมาเข้าสู่คำถามที่ว่ามันเหมาะกับตัวไหนบ้างล่ะ อย่างแรกเลยผมให้ venti ครับ บางคนอาจจะถกเถียงกันว่าโอเค มันก็ไม่ได้เหมาะนี่มีคนคำนวณมาแล้วว่าแบบ Skyward มันแรงกว่า ใช่ครับ Skyward สำหรับ venti ก็ถือว่าเป็นธนูที่น่าจะแรงที่สุดเลยถ้าเกิดว่าเราสามารถผลิตอนุธาตุทำให้ ulti ได้บ่อยนู่นนี่นั่นดีมากแรงมากทำเลยครับ แต่มันไม่ใช่ว่าธนูนี้ไม่ดีเลยนะหนึ่งเลยก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นง่ายๆอยากเล่นสบายๆชิวๆฮะธนูนี้ work มากแนะนำเลย อย่างเช่นสไตล์ของผมนะเป็นสไตล์ที่แบบว่าเอาไว้เล่นแบบชิวๆสบายๆเจอมอนหนึ่งตัว 2 ตัวคือ ulti แม่งเลย ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็จะทำให้เราผลิตอนุธาตุได้ไว ทำให้เรา ulti ได้บ่อยทำให้เราแบบสนุกสนานในการใช้ skill ได้ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในธนูที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากเล่นแบบเน้น damage อะไรอย่างนี้นะครับ ไป Skyward Harp เลยครับ Skyward Harp เน้น damage ได้แรงกว่ามาก แนะนำเลยฮะ แต่นอกเหนือจาก venti แล้วนะครับ ก็แน่นอนยังมีอีกหลายตัวฮะที่สามารถเล่นได้นะ อย่างเช่น ganyu เอามาเป็นสาย sup ย้ำนะฮะ ยังพูดไม่จบนะ <laughs> เอามาเป็นสาย damage ถามว่าได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่มันก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะ damage ก็ไม่ได้สูงเวอร์ แต่มันก็โอเคอ่ะ มันก็โอเคใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าเอามาเป็น sup ล่ะ work เลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะหนึ่งเลยก็คือ skill E ของ ganyu มีอยู่ 2ฮิตด้วยกันนะฮะ ก็คือตอนชนกับศัตรูแล้วก็ตอนระเบิดเองเนาะ ซึ่งมันก็สะสมได้ 2ฮิตแน่ ๆ แล้ว และถ้าเกิดเรายิ่งมีแบบ2 stack นะครับ จากการปลดกลุ่มดาวเลเวล2นะ ก็จะทำให้เราสามารถปล่อยได้ 2 ดอกแบบไล่เลี่ยกัน และสามารถสะสมได้4 stack ในทันทีเลยหลังจากที่ดอกบัวมันระเบิดนะฮะ หรือแม้กระทั่ง ulti ของ ganyu เองก็สามารถสะสม stack ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้เองก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะมันก็ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสะสมครบนั่นเองนะครับ และบวกกับการที่ ganyu เองสามารถเรียก ulti มาได้ตลอดเวลานะครับ ย้ำว่าตลอดเวลา ระยะเวลาของ ulti กับ cooldown อยู่เท่ากันนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งธนูที่น่าสนใจมากสำหรับ ganyu สาย sup นะครับ ถัดมา fischl ล่ะโอเค fischl อาจจะมีการถกเถียงได้ว่าสามารถใช้ได้ครับ แต่ต้องถามก่อนนะฮะว่าจะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้ใช้ ulti จริงๆ เอาตรงนะบ่อของ ulti มันก็ค่อนข้างที่จะสูงในระดับหนึ่งแล้วก็ตัว fischl เองก็ไม่ได้ผลิตอนุธาตุได้เร็วขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่านานๆทีนะครับจะมี fight ที่ยาวจนกระทั่งเราต้องใช้ทั้ง 2 อย่างครับก็คือปล่อยนกเสร็จแล้วแล้วก็ ulti แล้วก็ปล่อยนกแล้วก็ต้องกลับมา ulti ใหม่ มันน้อยครั้งนะที่จะเจอสถานการณ์นั้น แต่ถ้าเกิดเจอจริงๆก็โอเคฮะใช้ได้นะ ใช้ได้แน่นอนฮะถ้าเกิดอยากเอาชัวร์นะใช้เลยฮะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวนกเองไม่ว่าจะนกที่เกิดจากการใช้ skill E หรือ Q นะฮะ ก็จะสะสม stack ให้เรา แล้วก็ทำให้เรามี stack นั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเราทำ damage ได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะฮะที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันคุ้มไหม ผมว่า Skyward Harp หรือไม่ก็ Stringless คุ้มกว่านะ <laughs> Stringless ขัด5นะและก่อนที่เราจะไปพูดถึง amber กันฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึง Diona กันก่อนละกัน อย่างแรกเลยนะฮะทางด้านของ skill E ของ Diona นะครับก็จะทำเป็น damage แบบ 2 หรือไม่ก็ 5 ฮิตใช่ไหมแต่ว่าฮิตพวกนั้นมันใกล้กันเกินไปฮะแล้วมันพร้อมกันเกินไป จนทำให้ stack มันไม่สะสมมากกว่า1 stack นะครับเพราะฉะนั้นถ้า skill นี้อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึง ulti สะสมได้แน่นอนได้เรื่อยๆเลยแหละฮะคือได้จนกระทั่ง stack เต็มเลย แต่อย่างที่ว่านะครับว่ามันจะมีสักกี่ครั้งนะฮะที่เราจะใช้ ulti หรือเราจำเป็นจะต้องใช้ ulti เพื่อที่จะเพิ่ม buff จริงๆ ทั้งที่แบบเดียวหน้ามันก็เป็นตัว heal หลักฮะถ้าเกิดเราอยากเอามา heal จริงๆ คือเราก็อยากจะเก็บทางด้านของ ulti ไว้ใช่ไหมล่ะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมสำหรับธนูนี้ใช้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ขัดเกลามากเท่าไหร่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่แบบว่าอยากจะเก็บ ulti เอาไว้หรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดเราออกมาแบบใช้ skill E บ่อยๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดพูดถึงความเหมาะสมจริงๆนะฮะผมอาจจะให้ทางด้านของ Sacrificial มากกว่านะสำหรับตัวน้องเองนะ จะได้มีโล่2รอบ 3 รอบนะฮะ และบวกกับทางด้านของการสะสม ulti ได้ไวด้วยนะฮะ แต่จริงๆก็แล้วแต่คนเล่นนะฮะ เพราะว่าแต่ละคนก็เล่นต่างกันเนาะ และที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่ก็คือ amber นะฮะ <laughs> น้องเหมาะหรือเปล่าล่ะ อย่างแรกที่ต้องพูดเลยนะก็คือออกแนวเหมือนดิโอนาครับ ถ้า E อาจจะใช้ยากนิดนึง และก็อาจจะสะสม stack ได้ช้ามาก แต่ถ้าเกิดพูดถึง ulti เหมือนกันครับ ulti ก็สะสมได้ไวเหมือนกันนะ เพราะมันก็ทำ damage over time ใช่ไหมล่ะ ก็สะสมได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเอามาเป็น sup จริงๆนะ ย้ำนะ ถ้าเกิดอยากเอามาเป็น sup จริงๆก็อาจจะเหมาะก็ได้ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะใช้ amber หรือเปล่า แต่ผมกำลังมีโปรเจกต์อยู่นะว่า อยากจะปั้น 1 ใน 3 ตัวฟรีนะฮะ amber เคยาและลิซ่าอยากจะปั้นให้ตันนะฮะ เพื่อนๆลองเสนอมาดูได้นะว่าอยากให้ผมปั้นตัวไหนเป็นหลัก เสนอมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ก็ขอพูดสักหน่อยแล้วกันนะ amber จะได้มีซีนอยู่ในคลิปด้วย ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ และอย่าลืมเลือกธนูให้ถูกนะฮะกับการใช้งานนะ มันไม่มีแบบว่าดีที่สุดในบรรดาทั้งหมดหรอก มันก็มีแบบดีในเชิงของมันนะ ไม่ว่าจะเป็นธนู Elegy เอง ธนู Skyward หรือธนู Amos นะแต่ละอันมันดีในแบบของมัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะลองประยุกต์ใช้แล้วก็ลองปรับดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้